เก็บขยะ เกี่ยวข้าว เสียงหัวเราะ ตอกตะปู ไข่กบ กระดุมหาย ทานแตงโม ตกเก้าอี้ ขายของ หูขวา กระเป๋าเสื้อ กระโปรง
ค่ำคืน พุธจะจ้างงาน เขี้ยวงู เกิดขึ้น เด็กเก่ง ถูกทาง ตำถั่ว
ผ้าขาว ไก่แก่ โดดเดี่ยว เดินเดี่ยว ป่าไม้ ป่าใหญ่ ปิ้งไก่ ยาดม
หอมฟุ้ง อาบน้ำ ใส่เสื้อ หวีผม ดอกไม้ ฟันขาว
ข้าวขาว ไก่แก่ โดด โดดเดี่ยว เดินเดี่ยว ป่าไม้ ป่าใหญ่ ปูนา เขี้ยวงู กลัวหมี ข้าวแกง ครูใจดี น้ำเปล่า เด็กน้อย หมูป่า ไก่ทอด หิวน้ำ ไข่ไก่ ข้าวเปล่า
โดดเดี่ยว เดินเดี่ยว ป่าไม้ ป่าใหญ่ ปิ้งไก่ ยาดม เรียนเร็ว ลืมตา หอมฟุ้ง อาบน้ำ ใส่เสื้อ หวีผม ดอกไม้ ฟันขาว ต้นทุเรียน ไข่ต้ม น้ำปลา ไข่เค็ม
เงิน ข้าวปลา น้ำนม เจ็บใจ ไร่นา กางเกงใน ไถนา มีผี นักร้อง ต้มไก่ ยอดไม้ โดนแน่ ยกขา ร้องเรียน
ร้อนเงิน หิวข้าว นอนน้อย ยางลบ ขาว ไก่แก่ โดดเดี่ยว เดินเดี่ยว ป่าไม้ ป่าใหญ่ ปิ้งไก่ ยาดม เรียนเร็ว ลืมตา หอมฟุ้ง อาบน้ำ
ไก่ เล็บยาว กินทุเรียน กินถั่ว พี่ชาย รักเพื่อน เธอสวย ปู่ย่า กินกุ้ง สาวสวย เด็กซน วิ่งหนี ยิงปืน เนื้อปลา น้ำปลา กินข้าว หั่นแตงโม บ้านสะอาด น้ำท่วม เรียกร้อง